กุตุ่ม เว้ยกุตุ่ม ผู้ใดบ่เคยเล่นกับแปรแล้วครับไทยบ้าน <laughs> สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมนะครับออฟฟี่ฟาร์มเกษตรในช่องสวนเกษตรพอเพียงนะครับผม มื้อนี้สิพาไปเบิ่งสวนเกษตรพอเพียงของ พ่อผมนะครับผมอยู่ณไร่บุญยวัฒน์ มื้อนี้มายามบ้าน รู้สึกว่า สิพ้อการเปลี่ยนแปลงหลายครับผม นำมาเลยครับ สิพายางอ้อมรอบนะครับนี่เนาะ ขั้นตอนแรก ของที่เปลี่ยนแปลงนะครับผมนี่เลยครับผมปีนี้ มาอีกรอบครับผมปีที่แล้วเขากินอย่างเดียวบ่ฮู้ว่า ดอกเป็นยังไง นี่เลยครับ อินทผลัม นี่คืออินทผลัมเฮานี่แหละครับผม นี่ครับเป็นดอกอันนี้คือต้นตัวเมียนะครับผม น้องชายผม ผสมเกสรไปแล้วครับ นี่นะครับดอกตัวเมียเบิ่งไว้ครับผม นำมาเลยครับผม มื้อนี้ บรรยากาศยามแลงแล้วนะครับสีพา ยางขาม บ่อปลานะครับผม นำมาเลยครับผมอันนี้คือ บ่อปลาครับผม ซูมแบนครับ อันนี้คือ ปลาหมอชุมพรครับ ปลาหมอชุมพรเหอ ง่ายกับปลาเค็งครับปลาเค็งแปลงเพศครับผม ครับบอนยับๆเลยครับ ไม่เห็นหรอกครับผมเพราะว่า ไม่ได้วานเงีย อันนี้กินได้นะครับผมกันจะกิน ปลาคาบปลาค่า ปลาคาบครับผม ปลาคาบ ตัวน้อยอยู่ แง่บุญนี่ เฮ้ย มันต้องเป็นปลาคาบอันนี้ปลาทับทิมวะเนี่ย ปลาคาบแต่ ปลาคาบกับปลาทับทิมผสมกันครับผม ผมก็เห็นเอ้ายังปลาทับทิมเนี่ย นะครับมาต่อส่วนบ่อนี่นะครับผมข้างนอกนี่นะครับ สิมีปลานิล แล้วก็ กุ้งนะครับผมกุ้งกล้ามกราม กุ้งกล้ามกรามแล้วกุ้งแม่น้ำเขาเห็นแล้วครับผม นำมาเลยครับ ส่วนผมครับสนใจตอนนี้แหละครับผม บักพร้าวครับผม เขาว่า กินจนจุก มื้อละ 3-4 เทื่อก็ได้ครับผม นำมาใหม่ครับ นี่นะครับผม นี่คือ รอบที่แล้วหมองนี้บ่มีนะครับผม หมองนี้คือ สระใหม่ครับผมสระหน่วยใหม่ที่ขุดเป็นคลองอ้อมนะครับผม จักพอเราเสียดหยังเดี๋ยว ค่อยไปถามเบิ่งว่าเราเสียดหยัง แต่ว่า ทางขึ้นอยู่ทางปุ่นครับ อยู่ฝั่งเดียว แต่ว่าคิดว่า อนาคตกะ เราก็สิเฮ็ดสะพานอยู่ดอกครับคานยางอ้อม นำมาเลยครับ นี่นะครับผมเจ้าของไฮ่นะครับ นี่แหละครับ ของมันขายดี ช่วงนี้ กระแสมาแรงบักพร้าว ซื้อมาปลูกริมสระนะครับผม ลองถ่ายจากทางบนครับ บักพร้าวรู้สึกว่าบักพร้าวท่านในพ่อปีเลยครับ บักพร้าวพันพ่อปีกะใหญ่ใหญ่เร็วครับอยู่นี่นะครับ น้ำเค็มน้ำกร่อยเหมาะสำหรับมะพร้าวนะครับผม มะพร้าวนี่นะครับเคล็ดลับ น้ำบาดาลแถบภาคอีสานบางหม่องมันจะเค็มนะครับผมเค็มแน่ก้อยแน่ก็ลดได้ครับผม บ่เสียหาย นี่ครับมะพร้าว เมื่อมะพร้าว มะพร้าวนะครับยาว สิปลูกอ้อมบ่เนาะมะพร้าวนี่ ปลูกอ้อมบ่ สิปลูกอ้อมแต่ว่าตอนนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนผมสิพา ย่างอ้อมมั้งครับจักหน่อย นี่นะครับสวนเกษตรผสมผสานบ้านไร่บุญญวัฒน์นะครับ พะยุง พะยุงกะ เป็นไม้ระยะยาวนะครับผม ปลูกไว้ให้รุ่นหลานหมดแล้วครับ รุ่นลูกกะสิใหญ่อยู่แต่ว่ากะสิบ่มีแกน อันนี้นะครับผมคลิปก่อนๆเฮามาท่านนี่เป็นเครือนะครับนี่คือกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะครับผม เริ่มเป็นเครือ ให้ได้เชยได้ชมกัน ครับผมปีก็ออกแล้วครับปีไง ใครสนใจก็ปีละ5 บาทนะครับผมมาซื้อได้เด้อ นี่นะครับ ถนนสายกล้วย กล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง นี่ครับผม ผมจะพายางถนนสายกล้วยครับผม มองนี้คือ คลองหมองว่าหันแล้วครับผมแต่ว่ามาอีกฝั่งหนึ่ง คลองหมองนี้นะครับผม เดี๋ยวผมสิ ข้ามไปให้เบิ้งครับ ฮอดแล้วครับผม <laughs> โอ้ยก็เมื่อยนะครับผมปีนไปปีนมา เมื่อยครับพี่น้อง หมองนี้นะครับผม คู่นี้สิปลูกอินทผลัม เพาะเมล็ด ย้ำนะครับว่าเพาะเมล็ด สิได้เร็วลง คือจะได้ดีขึ้นก็ต้องมาลุ้น อีกจัก3 ปีนะครับผม การลุ้นให้มันดีขึ้นนะเนาะครับผมส่วนใหญ่กะเพาะเมล็ดบ้านเฮากะ กินบาฮีนะครับผมบาหินกับอำเอ็ดอาหารที่ว่าผมเพาะไปครับผม อย่างมาต่อครับ ฟังนี้แล้วนะครับผม ปอเที่ยงครับปอเที่ยง บ้านผมเอิ้นปอเทืองนะครับผมแต่ว่าบ้านผมเอิ้นปอเที่ยง <laughs> มาเลยครับปอเทืองนะครับปลูกทำไม ปกติต้องไถกบแล้วนะครับผม แต่ว่า เฮาเสียวพันธุ์ก่อน เป็นหมากนะครับผมเฮากะเกี่ยวปกติปอเทืองนะครับผม เวลาออกดอกให้ไถกบทันที มันจะมีธาตุ ไนโตรเจนสูงนะครับผม เพื่อที่จะตรึงให้ดินร่วนซุยนะครับ เอาง่ายๆก็แทนปุ๋ยยูเรียได้หลายกระสอบเลยครับผมสำหรับ ปอเทือง เอาต่อมานี่ มานี่รวดเดียวให้มันได้จัก อ้อมให้นะครับผม ประมาณ10 ไร่จักสิอ้อมมาเนาะครับเนาะ10 ไร่นี่ มาเบิ่งครับผม อันนี้ก็ ปีเดียวได้ครับผมนี่ท่านในฮอดปีซ้ำปลูกวัง ฝนวังหันครับผม บักขามสวดครับผม <laughs> เป็นยังเกินบักขามสวด อะละหังซ้ำมานี่คือบักขามเทศครับพี่น้อง บักขามเทศหวานครับพันธุ์ เพชรนนไทยครับผม แม่นบ่ล่ะ แม่นอยู่ดอกตี้มันสิมีเพชรนนไทยพันธุ์เกษตร พันธุ์สีชมพูนะครับผมแต่ว่า จากที่ถามเจ้าของไร่มาคือเพชรโนนไทย ต่อเลยครับ ต้นแทททูครับ สักทองต่อ ตากล้องเมื่อยไปเนาะตากล้องนี่เนาะ ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับที่โคกหนองนาบ้านไร่บุญยวัฒน์ โคกกับโคกนี่หลีได้ครับพี่น้องแต่ก่อนหม่องนี้คือปลาอยู่ค้ายเลยครับ ผมมาปลูกตะกี้โอ้ยลำบากยากแค้นเนี่ย ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็น นี่เลยครับซื้อ บ้านสวนบุญยวัฒน์แต่ว่าตอนนี้ได้ยินว่าเปลี่ยนจากสวนเป็นไร่แล้ว โอเคเราไปกันต่อครับพี่น้อง อันนี้คือถนนคางไร่ครับ ที่เห็น ป่า วันกับปลูก ยางนา เป็นป่ายางนาเสียวเฮ็ดละโงกครับ ครับผมหม่องนี้คือ ต้น มะขามเทศที่เก่าแล้วครับผม โอ้ตอนนี้คือตายเนาะมะขามเทศเนี่ยเนาะ รู้สึกว่ามันแรงนะครับผม ตายซ้ำ ไม่ไกลครับผม กุตุ่ม เว้ยกุตุ่ม ผู้ใดบ่เคยเล่นกับแปลแล้วครับไทยบ้าน <laughs> ผมพาเป่ากุตุ่มครับพี่น้อง เอาไปต่อครับผม นี่นะครับผมเอามาเบิง อีกฝั่งหนึ่งของแปลงที่ว่าสิปลูกอินทผลัมนะครับผม เฮ้ยพี่น้องพี่น้อง ถึงเวลาลักกินแล้วครับ ตากล้องก็อยากกินเนาะบัดนี้เนาะ หวานแห้งครับ แซ่บแห้ง ไปต่อครับเพิ่มพลังแล้ว สิมีให้ลักกินอีกป่ะเนาะเนาะ บ่ได้มาโดนกะเปลี่ยนแปลงหลายนะครับผม แต่ปกติผมกะมาอย่างหน่อยๆเดือนละเทื่อสองเทื่อพุ่นละครับแต่ว่า บางเทื่อก็บ่ได้แวะเข้ามาเนาะ มายามผู้เฒ่าซื่อกะ อยู่แต่บ้านนะครับผม นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คลองหมู่นี้ คลองน้ำกร่อยนะครับผมเลี้ยงปลา บ่อนี่ขายได้เป็นหมื่นแล้วเด้อครับผม ขายได้เป็นหมื่นแล้ว เดี๋ยว แนวแสบเฮา เป็นอีกแล้ว นี่นะครับผมแนวแสบ บ่เข้าใจกันเด้อครับผมตาเด็กน้อยนี่ คันบ่รักกินก็บ่แซ่บเนาะตามจริงบ่รักก็ได้เนาะนี่น้อยนี่โอ้ยคันรักนี่แซ่บแฮง อันนี้เอาบ่ทันใดเนาะอันนี้กำลัง บ่ทันแดงปานใด เอามาได้ครับ อันนี้บ่เอาครับรีบโพด นี่เห็นบ่นี่ นี่ เฮ้ยนี่กำเบี้ย ไป let's go อ๋อ เห็นยังครับผม
กำลังสิเก็บเกสรตัวผู้ครับ
โอ้ยทำไมทำเสียงลอยอย่างนี้อ่ะ
โอ้มันก็ต้อง รอสักหน่อยแล้วครับผม
กินบะขามสวดไหมครับ
โอ้นี่มะขามเทศครับผม
เอาเหรอเปล่า
มะขามเทศทำไมครับ สาธุต้องไหว้ครับ
บะขามสวดก็ได้
อันนี้พันธุ์อะไรครับ
พัน
พันธุ์นะครับ
เพชรโนนไทยพ่อว่าเด้
เอาตีโอ้นึกว่าสิ บูจักว่าพันธุ์นี่ยัง อันนี้คืออินทผลัมตัวผู้นะครับพอเราจะ มันแตกแล้วครับผมมาดูครับกล้องครับ
ดูยังไงว่าเป็นตัวผู้ครับ
กล้องมาแพนครับตัวผู้ก็มันจะเป็นป้อมๆนะครับป้อมๆป้อมๆแบบ แบบ อย่างเงี้ยครับเป็นแบบนูนๆแบบว่ามัน
นึกว่าสังเกตไข่หำ
ไม่มีไข่หำครับมันเป็นต้นไม้
เอาเหรอครับ เอาเหรอครับ
ถ้าเป็นสัตว์มันน่าจะมีไข่หำอยู่ครับ
เหรอครับ
นี่ครับ พอเขาแตกแล้วครับเราก็ต้องมาเก็บนะครับเพราะว่าตัวเมียเขายังไม่แตกนะครับ แล้วก็ตัดเลยครับ
เอาตัดทำไมครับ
ก็ถ้าไม่ตัดก็เอาไปไม่ได้เลยครับ
นะครับโอ้โหเอาผ้า
ครับผม มันไม่ยากครับไม่ยาก นะครับผมนี่ตัวผู้เป็นแบบนี้ครับ
เอาทำไมไม่ตัดตัวนี้บ้างครับนี่
โอ้มันยังไม่แตกครับเนี่ยถ้าแตกแสดงว่ามันจะบานแล้วครับ
โอเคครับทำไงต่อครับคนนี้พอแตกแล้ว
เอาไม่ถามนะครับว่าทำไมต้องผูกไว้
ทำไมต้องผูกไว้ครับ
ถ้าไม่ผูกไว้เดี๋ยวมันแบบบานออกมันแตกผึ้งจะเอาเกสรไปกินหมด
เอาเหรอครับต้องทำอะไรอีกไหมครับนี่
ก็เอาไปเคาะครับผม
เอาข้อเหรอโอเคโอเค
เคาะแล้วมันจะเป็นผงแป้งนะครับ
โอเคจัดไป let's go
วันนี้ก็เป็ดไข่
เป็ดเทวดาก็เยอะนะครับ
ใช่ครับ
เป็ดเทพ
อันนี้ครับนี่คือตัวเมียนะครับผ่านการผสมเกสรเคาะได้ครับแต่ว่าไม่มีผลแล้วครับเพราะ
เอามาเคาะได้ไหมนี่ เอาเหรอครับโอเคจัดไปครับ
เขาปฏิสนธิกันแล้วครับผม เนี่ยครับตัวเนี้ยเมื่อเช้าเพิ่งแตกใหม่ๆครับถ้าเคาะใส่ตัวเนี้ยเคาะใส่ได้ครับตัวเนี้ย
ลองทำเสียงปกติดิครับ
ครับผมกันกะ ขันเคาะใส่ตัวนี้ก็เคาะได้นะครับเคาะได้3-4 เทีย
เสียงหล่อครับเสียงหล่อเสียงหล่อ
มันเราก็ต้องแบบ เนี่ยครับตัวผู้ที่เรามันบานมาแล้วเราก็ต้องแบบเอามาวางไว้ให้มิมครับโอ้ยไม่ใช่ครับให้ผึ้งครับผึ้ง ผึ้งมา ขนเกสรไปแล้วผสมกันนะครับ ประมาณสัก 4-5 วันเขาก็จะเขียวแบบเนี้ย อันเนี้ยมันผ่านไปแล้วครับ
ไปดูเป็ดดูห่านนะครับเนี่ย
โอเคครับไปเลยครับผม
อันนี้ลูกนะครับลูกยอ
ลูกยอครับ
ลูกยอ
ถ้าลูกไม่ยอก็
หมักยอ
ไม่รู้อะครับ
<laughs> มาตามมา ขอให้รอดหนึ่งต้นคลิปหน้าจะมาถ่ายถ้ารอด ดูเรียน Let's go อันนี้ผักครับนะครับ โอ้ย คือเมื่อยนะครับพี่น้อง เจ็บกกลิ้นหมดเว้าไทยว่าหั่น เอาครับ มาเบิ่งเป็ดเทพครับบาดนี้ อันนี้คือบ่อปศุสัตว์เนาะครับผม เป็ดเทพ เป็ดแกบ เป็ดมันหลาดอยู่นี่หมดครับผม ในนี่ก็บ่อกบ อันนี้คือบ่ทันได้มีหยังเปลี่ยนแปลงนะครับผม เป็นคือจั่งเก่าหมด เสียงสุแนว มื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็สิขอลาไปส่ำนี้นะครับผม รู้สึกว่าสิมืด กับรู้สึกว่าถ้าเกิดเว้าไปต้นโดน โดนเท่าใดบัดใดมันก็สิมั่วไปเลยนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปนอกรอบครับผม ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ